อันนี้คือยอดผักเหมียงนะคะ ผักเหมียงเป็นผักพื้นบ้านนะคะ เราจะกินยอดนะคะ นี่คือยอดอ่อนๆนะคะ ก็คือตัดกิ่ง เราจะตัดแต่งกิ่งนะคะ มันจะแตกยอดใหม่เรื่อยๆนะคะ ตัดแต่งกิ่งไปอย่างนี้เลยค่ะ ตัด ตัดกิ่งที่แก่ๆออกนะคะ แล้วก็ผักเหมียงก็จะแตกยอดใหม่ช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะยอดเยอะ จะเก็บได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ ตามมาค่ะ ตามมา
ที่นี่มีมดแดงเยอะไหมคะ
ที่นี่มดแดงเยอะค่ะ เพราะเป็นออร์แกนิก เป็นวนเกษตร เป็นเกษตรอินทรีย์ คือมดเยอะ ที่นี่งูก็เยอะนะ <laughs> แล้วก็มีสัตว์ มีนก กระรอก กระแต กระจง มีสัตว์หลายสายพันธุ์นะคะ เนื่องจากฝั่งด้านนู้นเป็นป่าสงวน ด้านนู้นเป็นอุทยาน ตรงนี้เป็นสอบ ก็คือ ในโซนสปกนะคะ ก็คือมันจะผสมสมัยก่อนเป็นป่าสงวน เป็นอุทยาน ก็จะมีสัตว์แปลกๆ อย่างเช่นกระรอกดิน เอ่อ กระจองกระแตเสือ แต่ว่าสมัยนี้สัตว์ป่าอาจจะน้อยลงเนื่องจากว่า เอ่ออากาศเปลี่ยนแปลง เข้ามา เข้ามาพอดีนี่